หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีเรื่องราวมากมาย ที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัว และสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เรามีความใส่ใจคนอื่น เหมือนกับที่ใส่ใจตัวเอง เราได้ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เราได้ค้นพบศักยภาพบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตัวเอง เราได้เห็นว่าการทำเพื่อคนอื่นมีคุณค่าและยิ่งใหญ่เพียงไหน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราเชื่อว่า ต่อให้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกสักกี่ครั้ง เราทุกคนจะผ่านมันไปได้ และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น ชีวิตวิถีใหม่ของเรา
ลักสเก็ตช็อปจันทบุรี จำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์ป้องกันและเสื้อผ้าแนว street คอลเลกชันใหม่ๆ มาตรฐานสากล แห่งแรกในจันทบุรี นอกจากนั้นยังมีfingerboard park และ mini ramp ไว้คอยบริการนักกีฬา extreme ลักสเก็ตช็อปตั้งอยู่ถนนพญาตังซอย 7 ข้างปั๊มน้ำมันเชล เลยโลตัสเข้าซอยมา ร้านอยู่ขวามือ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดบริการ 9 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม ลักสเก็ตช็อปจำหน่ายสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์ และรับสอนโดยเทรนเนอร์มืออาชีพ โปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ เพียงท่านกดไลค์ กดแชร์ เช็คอินโชว์ รับส่วนลดทันที 5%สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อนาลัก 090 961 8728 และน้องจูน 064 871 0197 สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชี้แจงและรับฟังความคิดเห็น โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าระดับจังหวัดระยะ 2 พาคุณผู้ชมสุดชิลรับลมเย็นๆซับบอร์ดกีฬาทางน้ำสำหรับคนรักธรรมชาติที่กำลังฮิตในเมืองจันทร์ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นะคะ กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนค่ะ ตลอดทั้งวันนะคะ บรรยากาศการลงคะแนนนะคะ เป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นนะคะ ก็เริ่มต้นอย่างคึกคักกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านผลการเลือกตั้งนั้น เดี๋ยวจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปเริ่มกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดจันทบุรีครั้งที่ 8 ประจำปี 2563ที่ห้องประชุม 2 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดจันทบุรีแบบบูรณาการ ครั้งที่ 8 โดยมีส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เอกชนเข้าร่วมประชุม โดยจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้จัดสรรงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2564 แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการจำนวน 10 โครงการ 23 กิจกรรม ด้วยงบประมาณ 198,139,900 บาท เนื่องจากว่าหน่วยดำเนินการแจ้งความประสงค์ขอเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2564 ประกอบกับจังหวัดมีความประสงค์จะขอโอนเปลี่ยนแปลงโครงการเพื่อไปดำเนินโครงการที่บกพ.ให้ความเห็นชอบแต่ว่ายังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ดังนั้นเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงโครงการตามแผนปฏิบัติราชการเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการบูรณาการนโยบายพัฒนาภาคกำหนด จึงได้มีการเชิญคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดจันทบุรีมาประชุมในวันนี้เพื่อที่จะพิจารณาให้ความเห็นชอบการเปลี่ยนแปลงโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2564 ของจังหวัดกรณีงบประมาณปกติ ส่วนทางด้านสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ได้มีการจัดประชุมชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นต่อการดำเนินงาน โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์อนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าระดับจังหวัดในระยะที่ 2 ที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดประชุมชี้แจงและรับฟังความคิดเห็นต่อการดำเนินโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าระดับจังหวัดระยะ 2 โดยได้รับเกียรติจากนางสาวปานีนาคนาถรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมสำหรับปี 2564 นี้ค่ะจะเป็นการดำเนินงานต่อเนื่องในระยะที่ 2 โดยภายหลังจากที่มีการสร้างการรับรู้สาธารณะซึ่งเป็นการดำเนินการในระดับจังหวัดแล้วนั้นในปีนี้ก็จะเป็นการต่อยอดจากเดิมโดยได้สร้างการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมในระดับท้องถิ่นด้วยกระบวนการอนุรักษ์วิถีใหม่โดยใช้อัตลักษณ์เศรษฐกิจชุมชนและเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นตัวประเด็นในการขับเคลื่อนโดยการพัฒนาเครื่องมือให้เกิดกลไกการอนุรักษ์ผ่านการใช้เทคโนโลยีซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มในการรวบรวมฐานข้อมูลจับคู่อุปสงค์อุปทานของความต้องการและการสนับสนุนการอนุรักษ์ย่านชุมชนเก่ากับทุกภาคส่วนโดยใช้ดิจิตัลนะคะแพลตฟอร์มเป็นตัวกลางเพื่อสร้างโอกาสในการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าและโอกาสในการสร้างเศรษฐกิจของชุมชนอันจะนำมาซึ่งโครงการกิจกรรมอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าที่เป็นรูปธรรมในพื้นที่พร้อมด้วยระบบฐานข้อมูลที่สามารถใช้ประโยชน์ในการแนะนำสร้างความรู้จักกับพื้นที่ย่านนั้นๆผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมของชุมชนเจ้าของย่านโดยมอบให้มหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นที่ปรึกษาดำเนินโครงการซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะก็เป็นการชี้แจงถึงกระบวนการขั้นตอนดำเนินงานแนวทางการจัดเคลื่อนโครงการรวมทั้งแนะนำการใช้เครื่องมือการสร้างและเสนอโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูย่านชุมชนเก่าพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะโดยผู้เข้าร่วมประชุมนะคะมีทั้งภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดและท้องถิ่นเข้าร่วมรับฟังในครั้งนี้ พักจากเรื่องประชุมนะคะพาคุณผู้ชมไป ดูธรรมชาติที่สวยงามกันบ้างดีกว่านะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าสุดชิลทีเดียวนะคะกับลมเย็นๆในช่วงนี้ค่ะกับกีฬาซับบอร์ดกีฬาทางน้ำสำหรับคนที่รักธรรมชาตินะคะเป็นกระแสฮิตในเมืองจันทร์ค่ะที่ช่วยเรื่องของการทรงตัวและก็สมาธิได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว จังหวัดจันทบุรีนะคะมีลำคลองและสายน้ำหลากหลายในเกือบทุกอำเภอโดยเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำจนเกิดกระแสการเล่นกระดานยืนพายหรือว่าซับบอร์ดซึ่งเป็นกีฬาพายเรือแบบยืนทางน้ำแนวใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมและที่ริมคลองหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในหลายแห่งที่มีการเล่นกระดานยืนพายโดยคุณหั ทยาชาญประโคนหรือว่าครูมิ้นนะคะครูสอนการพาย SUP board ได้พูดคุยบอกว่าการเล่น SUP board ไม่ได้ยุ่งยากนักเพราะว่าทักษะหลักอยู่ที่การรู้จักทรงตัวการใช้ไม้พายควบคุมทิศทางเนื่องจากว่า SUP board มีขนาดใหญ่ให้เรายืนแบบชิลๆแล้วก็มีเชือกไนล่อนล็อกข้อเท้าเอาไว้เผื่อว่าเวลาตกน้ำจะได้อยู่ติดกับ SUP board ตลอดเวลาคุณผู้ชมค่ะ SUP board นะคะก็ถือว่าเป็นกีฬาแนวใหม่นะคะที่ต่างจากกระดานโต้คลื่นคือมีขนาดกว้างกว่าและก็แบนกว่าและมีการเล่นมานานมากแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมาได้รับความนิยมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยคาดว่าน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากเกาะฮาวายและเกิดการแพร่กระจายไปยังทวีปต่างๆทั่วโลกซึ่งในส่วนของจันทบุรีนะคะกีฬาทางน้ำชนิดนี้มีสาย adventure สายชิลสายรักธรรมชาติหรือเรียกได้ว่าเล่นกันได้ทุกสายเลยทีเดียวขอให้เพียงชื่นชอบกีฬาทางน้ำเท่านั้น คุณหัตถยาหรือว่าครูมิ้นบอกว่าการฝึก SUP board ด้วยตนเองเริ่มแรกอาจจะเริ่มฝึกการ control ตัวเองให้ยืนชินกับการทรงตัวบนบอร์ดก่อนใกล้เคียงกับการเล่นเซิร์ฟนะคะด้วยการนั่งหรือว่าคุกเข่าพายเมื่อคุณชินกับ body balance แล้วก็กระแสน้ำแล้วก็สามารถที่จะฝึกการยืนพายแบบหล่อๆสวยๆพร้อมถ่ายรูปเก๋ๆไปอวดเพื่อนได้เลยแต่หากว่ายังไม่รู้จักทักษะการพายการทรงตัวก็สามารถที่จะติดต่อกับบรรดาครูฝึกได้ทุกแห่งหรือหากมาที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีที่มีคลองที่อุดมไปด้วยป่าไม้ชายเลนก็สามารถพายลัดเลาะไปมานะคะเป็นระยะทางยาวเกือบ10 กิโลเมตรไปสัมผัสถึงวิถีชีวิตธรรมชาติวิถีชีวิตชาวประมงแบบล้วนๆโดยเทคนิคการพายง่ายๆค่ะก็คือการเริ่มต้นฝึกจากแหล่งน้ำที่มีน้ำนิ่งๆก่อนอย่างเช่นที่เขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำและพอเริ่มเซียนหรือว่าเก๋าเกมนะคะก็ออกทะเลไปรับลมชิลๆสวยๆได้เลยผู้ที่สนใจสามารถที่จะปรึกษาขอคำแนะนำได้ที่คุณหัตถยาชาญประโคหรือว่าครูมิ้นที่หมายเลขโทรศัพท์ 0897470208 ที่จะแนะนำทักษะการเล่น SUP board รวมไปถึงประสานที่พักในหมู่บ้านหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีที่เปิดเป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆอย่างแท้จริงพร้อมกับเดินชมตลาดชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัวเพื่อที่จะฆ่าเวลารอให้แดดล่มลมตกเสียก่อนได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมธรรมชาติที่จันทบุรีสวยงามเลยทีเดียวนะคะและยิ่งตอนนี้กระแสการเล่น SUP board มาแล้วนะคะใครที่เป็นแนว adventure หรือว่าสายชิลสายไหนๆก็มาสัมผัสกันได้นะคะมาเที่ยวที่จันทบุรีปีใหม่นี้มากันนะคะพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปพื้นที่แนวชายแดนกันบ้างนะคะซึ่งตอนนี้กำลังเข้มข้นยกระดับเรื่องของความปลอดภัยกันเข้มข้นเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
You're so tasty. Give me some, give me some. Come and save me. Give me some, give me some. Drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Make me lazy. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. You're so tasty. Give me some, give me some. Come and baste me. Give me some, give me some. I cook you gravy. Gravy, gravy, gravy. Like Marcia Brady. Give me some, give me some. Ain't nothing I can do except to say I love you. Tasty! Except to say I love you. Ain't nothing I can do.
Every day is a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? I take you there, my love. Where you wanna go? I take you there, my love. Every day is a new day. Let's run, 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 run. Every day's a new day to have fun, fun, fun. Where you wanna go? I take you there, my love. Where you wanna go? I take you there, my
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่ 2 ของ My News นะคะ ตอนนี้เรื่องของการป้องกันโควิด -19 นะคะ ตามแนวชายแดนก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ มีการป้องกันผู้ที่ลักลอบข้ามชายแดนเข้ามานะคะ ตรึงกำลังอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้มีผู้ลักลอบ โดยภายหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพรายงานนะคะ เกี่ยวกับแรงงานที่เดินทางข้ามพรมแดนในช่องทางธรรมชาติบริเวณฝายกั้นน้ำใกล้จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมจันทบุรี หน่วยงานในพื้นที่ค่ะก็น้อมรับความห่วงใยพร้อมทั้งเชื่อมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เสริมแนวกั้นป้องกันการลักลอบข้ามชายแดนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันประเทศภายใต้สถานการณ์โควิด ควบคู่กับการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมตามแนวชายแดนติดตามได้จากรายงานค่ะ
ฐานย่อยเสริมที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้คือ1ใน 35 จุดล่อแหลมที่แรงงานต่างด้าวจะอาศัยช่วงเวลาปลอดคนเดินลัดเลาะมาตามแนวลวดหนามและเมื่อสบโอกาสก็จะใช้แผ่นไม้กดลวดหนามที่ทรุดโทรมข้ามเข้ามาเดินปะปนกับผู้คนในชุมชนและติดต่อสื่อสารกับนายจ้างคนไทยเพื่อลักลอบเข้ามาทำงาน โดยเจ้าหน้าที่ทหารพรานนาวิกโยธินที่ 2 ได้จัดกำลังพลตรวจสกัดตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะแนวลำคลองคลองดานที่กั้นพรมแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกอมเรียงจังหวัดพระตะบองมีระยะทาง 30 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 2 อำเภอคืออำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวจรดเขตจังหวัดสระแก้ว
รั้วอย่างนี้นะครับเรามีขึงนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขึงตลอดแนวณปัจจุบันนี้ก็พยายามทำให้เต็มที่ให้ได้ตลอดแนวให้ได้มากที่สุดนะครับการข้ามของมาคือคลองด่านจะข้ามได้ตลอดแนวเพราะว่าส่วนใหญ่น้ำจะอยู่แล้วประมาณหัวเข่าขานะครับเขาข้ามมาแล้วปุ๊บเนี่ยถ้ามาเจอลวดหนามเขาก็จะเดินเลาะลวดหนามไปเรื่อยๆนะครับจนเจอจุดที่ลวดหนามอ่อนหรือว่าน้อยหรือว่าจุดที่ไม่มีลวดหนามเขาก็ข้ามมาแต่อย่างที่เราเห็นข้างหลังนี่ค่อนข้างแข็งและมีอย่างเรามีชุดที่เราจะเฝ้าตรวจตรงนี้24 ชั่วโมงเนี่ยจุดตรงนี้ก็จะลดไปได้จุดหนึ่งอาจจะอย่างน้อย 30-40 เมตร แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดอื่นๆที่บอบบางเราก็ใช้การลาดตระเวนช่วยนะครับ
ด้วยแรงจูงใจและปัญหาความยากจนอดอยากซึ่งก็เป็นวิกฤตที่กระทบไปทั่วโลกทำให้กลุ่มคนวัยแรงงานชาวกัมพูชาทั้งชายและหญิงเลือกเสี่ยงลักลอบข้ามแดนแม้ว่าจะต้องได้รับอันตรายจากรั้วลวดหนามที่แหลมคมและการเดินเท้าในป่าแนวกันชนอีกหลายกิโลเมตรอีกทั้งเมื่อถูกจับได้ต้องถูกดำเนินคดีและผลักดันกลับประเทศโดยหากนับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาสามารถจับผู้ลักลอบข้ามแดนได้ประมาณ 300 คนซึ่งก็สอดคล้องกับช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยของเกษตรกรในพื้นที่นั่นเองทำให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารจำเป็นต้องใช้สายข่าวและชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านหรือชรบ.
คอยสืบข่าวหาแหล่งที่พำนับของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย เพื่อลดแรงปะทะและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชาวบ้านในชุมชน
เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ก็คือคนในชุมชนก็จะใช้วิธีการประสานงานนะครับเราก็จะไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้ามีแรงงานเข้ามาก็ให้ชาวบ้านช่วยเป็นหูเป็นตากับหน่วยงานราชการใครแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่ามาจากทางไหนและเล็ดลอดมาได้ยังไงในวิถีการทำงานเนี่ยก็คือทุกหน่วยงานเต็มที่ด้วยแนวชายแดนนะครับมันเป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับในบางช่วงไม่มีคลองไปตัดระหว่างแดนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำกำลังไปตรวจตราได้ทุกจุดเนื่องจากว่า ระยะทางของชายแดนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ 30-40 กิโลเมตร
และแม้ว่าจะมีการเผยแพร่ภาพการเดินเข้าออกของแรงงานต่างด้าวทางช่องทางธรรมชาติ แต่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทุกคนก็ยังคงทำงานต่อไปด้วยความเข้มแข็ง และถือว่าเป็นแรงกระตุ้นเตือน เพื่อเสริมความเข้มแข็งให้มากขึ้น โดยได้เสริมซ่อมแซมแนวลวดหนามให้แข็งแรง อีกทั้งเสริมด่านย่อยล่อแหลม จัดเวรยามเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงภายใต้จำนวนกำลังพลประมาณ 500 คน ที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นปราการด่านแรกในการป้องกันโควิด -19
ถ้าเป็นคนชายแดนจะเข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ ออกข่าวผิดๆไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มองว่าทำไมเราไม่มีเรื่องของมนุษยธรรม ในเรื่องของการเข้ามาซื้อขายในเรื่องของการเข้ามาใช้แรงงานเช้าไปเย็นกลับเข้ามาซื้อของแค่ชั่วโมง ซื้อเสร็จแล้วก็กลับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราทำเต็มที่แล้ว ทางหน่วยราชการทุกอย่างเขาบูรณาการกันเต็มที่แล้ว
แม้ว่าการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่แต่กระนั้นก็ไม่มีใครสามารถการันตีได้ว่าจะสามารถป้องกันการลักลอบข้ามแดนได้ทั้งหมด เพราะพื้นที่ชายแดนเป็นแนวป่าพื้นราบ มีเพียงแนวคลองกั้น และในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินนี้ ทางออกที่ดีที่สุดคือการเปิดให้มีการนำเข้าแรงงานอย่างถูกต้อง ผ่านการคัดกรองกักตัว ซึ่งจะช่วยให้การลักลอบข้ามแดนแบบไร้การควบคุมนี้ ลดลงและสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน
คุณผู้ชมคะภาคตะวันออกยังสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆนะคะติดตามได้ในพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสและมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขณะที่ภาคตะวันออกค่ะอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร หมดเวลาของ My News แล้วนะคะ ดิฉันและทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
การป้องกันโควิด -19 ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด -19 ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรง หรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด และเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุด หรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา 14 วัน เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว และให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆ ส่วนด้านการป้องกันโควิด -19 ควรปฏิบัติดังนี้ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาด และอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่ รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้ง เช่น ที่จับบน BTS MRT Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถ กลอนประตูต่างๆ ก๊อกน้ำ ราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล อย่างน้อย 20 วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า 70% งดจับตา จมูก ปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือ รับประทานอาหารสุกสะอาด ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายาก ปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้น รู้ทันโควิด -19 กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ